โอเคครับ พบกับผมนะครับ รายการสิทธิศักดิ์ ช่อมณีนะครับ และนี่คือน้องผมเองนะครับซึ่งกำลังกินยาอยู่ไม่รู้เป็นอะไรทอนซิลหรือเปล่า และนี่คือจอทีวีโง่ๆของผมแล้วก็ตู้ปลาบ้าๆแล้วก็พัดลมกระหลัวกระหลัวนะครับ แล้วก็น้องชายสุดกวนตีนของผมนะครับ จะทำอะไรวะอ๋อเปิดทีวีนะครับ อยากเห็นหน้าไหมครับนี่ครับ รอเราใช่ไหม ครับ นี่คือตู้ไม่ใช่สิกระจก ผมผิวดำนิดนึงครับ อาจมองไม่เห็นนะครับ ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยครับ เดี๋ยวก็จะมีชั้นสองด้วยนะครับ แต่ผมค่อยขึ้นไปครับ มืดครับ และนี่คือห้องของผมเอง และนี่คือห้องของผมเองครับเปิดไฟก่อนแป๊บนึง รอสักครู่นะครับ ครับ นี่คือห้อง แบบทำงานของผมเองนะครับ นี่ครับชั้นวางหนังสือของน้องกับผมนะครับ นี่ก็พัดลม ไม้พลอง ก็อันนี้นะครับคือ กระเป๋า และนี่คือบ่อน้ำของผมนะครับ แต่ไม่ได้ใช้มาแล้วครับ ก็เลยเก็บปิดได้ก่อนแล้วตู้เย็นสองอันนะครับกระหลัวกระหลัวเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่รู้มีทำอะไรครับตัวนี้เสียแล้ว น่าจะไปเอาขายเสร็จอีกในตู้นี้ก็มี หลายอย่างครับ และนี่คือ เครื่องเล่นดีเจของผมเองครับ นะครับ ก็ไม่ต้องถามแล้วครับว่าหมายความว่ายังไงครับ นี่คือโต๊ะกินข้าว เดี๋ยวจะมีหลังบ้าน เปิดไฟกับห้องน้ำก่อนโอเค ที่แขวนเสื้อผ้า ห้องน้ำนี่ก็มีโถส้วมบาบา และนี่คือ หลังบ้านของผมเอง อาจจะมีหมาเสียงหมาเล็กน้อยนะครับ คราวนี้นะครับไปที่บ้านเขาไม่เท่าผมเลยนะครับ ห้องนั้นจะเป็นส่วนครับเป็นห้องน้ำตรงนี้ครับ จะเป็นแบบ ธรรมดาครับ แต่ข้างหน้าจะไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ไปดูกัน โอเคครับข้างหน้านี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นห้องดูทีวีนะครับ โอเคครับแล้วเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ พบกับรายการแรปเปอร์เฮ้ยพบกับรายการเซซักใน EP ต่อไปนะครับ พบกับผม บ๊ายบาย